สองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง D D Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ
มาม่าญี่ปุ่นค่ะ เอ้ยมาม่าเกาหลีค่ะ
มีการพูดผิดนะคะ ชื่อเต็มๆก็คือซัมยาง Hot Chicken Ramen นะคะ มันอยู่ข้างหลังเลยค่ะ นะคะ ส่วนผสมก็จะมีมาม่าซึ่งเราได้ลวกมาแล้วนะคะ
สาหร่ายค่ะ
และซอสเครื่องปรุงค่ะ นี่เห็นไหมคะ จานค่ะ แล้วก็
ตะเกียบค่ะ
ตะเกียบค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ น้ำเปล่าค่ะ
น้ำค่ะ
เริ่มทำกันเลยไหมคะ ไหนเราขอเคลียร์อุปกรณ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ขอใส่ซอสแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวใส่สาหร่ายก่อนนะ
โอ้เยอะ โอ้เยอะ <laughs> โอ้เผ็ด โอเคค่ะ
สาหร่ายจะเยอะไหมนะ สาหร่ายจะสู้ซอสได้ไหมเนี่ย โอ้ยผงสาหร่าย เสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อน
ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ซาเรียมา มาคุกกี้
คลุกได้เลยค่ะ
แค่ชิมตะเกียบจะเผ็ดไหมเนี่ย
โอ้สี
กินแค่คำเดียวก็ได้มั้ง
ไม่ค่ะ เราต้องชิมให้ท่านผู้ชมดูนะ โอ้สี
สีออกฤทธิ์แรงมาก ทำไมในนี้เขามีพริกด้วยอ่ะ เราไม่กินพริกใช่ไหม เอ้ย ไม่มีหลงเหลือสีขาวเลย
ขอกินน้ำแป๊บนึง ไม่ใช่ ไม่แก้เผลอกินซอส มาเริ่มชิมกันเลยนะคะ เผ็ดมาก
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
และอร่อยด้วย เขาบอกว่าวิธีกินแบบไม่ให้เผ็ดนะ อันนี้รู้มานะ ว่าห้ามโดนปาก ถ้าจะกินยังไงไม่ให้โดนปาก
ไม่รู้ ดูอย่าทำปากแบบนั้นสิ ไปเติมน้ำเองเด้อ
เผ็ดเราไม่รู้เราจะกินให้หมดไหม
ใช่
ค่ะก็ เราจะขอปิดรายการเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย